月影重云后，黑夜萧索，孤影寥落，红盖下。
สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่อง Huaxia นะคะ ก็เป็นอีกช่องของนัดค่ะ เอาไว้ลงอนิเมะนิยายที่นัดชอบมากที่สุด วันนี้เป็นคลิปรีวิวนิยายเรื่องใหม่อย่าง I Can Do It ใครไม่ไหวฉันลุยเองของค่าย Everwise วันนี้นัดจะรีวิวและเมาท์มอยเป็นเล่มที่ 2 นะคะ โดยนิยายเนี่ยมันมี 4 เล่มจบ ออกเดือนละ 1 เล่ม ตอนนี้ก็จะเป็นเล่มที่ 2 เนาะ ตัวเอกเจียหลง ลู่ปอเหยอหรือเทพลู่ แนวเรื่องนะคะ การต่อสู้ของลู่ปอเหยอหรือเทพลู่ในกีฬา e-sport หรือ League of Legends เป็นหัวหน้าทีม และยังเป็นค่ายดังระดับประเทศอีก แถมพระเอกก็ยังดังมากอีกด้วยนะคะสำหรับเทพลู่ จริงๆแล้วเนี่ยไม่เล่นเกมแบบนั้นก็พอจะอ่านรู้เรื่องอยู่ มีการอธิบายไว้ด้วย แล้วใครไม่ได้เล่นเกมก็อ่านเข้าใจนะคะ เพราะในนิยายมีการเขียนบรรยายอธิบายคำศัพท์ไว้ด้วย และมันอ่านไม่ยากนะ ขนาดนัดไม่เล่นเกมก็ยังพอเข้าใจได้ นัดจะเล่าต่อจากเล่มที่1เนาะ เพราะคราวที่แล้วนัดเล่าว่าน้องเจนหลงเห็นเทพลูเป็นไอดอล ดังนั้นการที่น้องเจนหลงปากแซบ เจนหลงเป็นนักสตรีมเมอร์ชื่อดัง เล่นเกมเก่งมาก เลยได้เข้าทีมพระเอกด้วย ราคาการเซ็นสัญญาที่แพงมาก ดังนั้นความปากแซบของน้องแต่เดิมก็มีแฟนคลับเป็นเกรียนคีย์บอร์ดเป็นพ่อ สมัยก่อนทั้งเมนทั้งติ่ง ก็เตรียมฟาดปากชาวบ้านชนิดที่ว่าคนรู้กันทั่วว่าแฟนคลับของซอฟหรือน้องเจนหลงเนี่ยปากเสียมาก คนปกติไม่อยากยุ่งนักหรอก ทุกคนที่ด่าเทพลูน้องจะไปฟาดฟัน แล้วฝีปากน้องมันแซ่บมาก ชนิดที่ว่าไปฟาดปากใครก็มักจะชนะด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยตอนนี้น้องได้เข้าร่วมทีมการแข่งขัน e-sport และยังได้เซ็นสัญญาที่แพงมาก แล้วการที่จะไปนั่งด่าคนอื่นเหมือนเดิมเนี่ยห้ามเลย เพราะอาจจะโดนปรับตามกฎหรืออาจจะโดนแบนด้วย ดังนั้นน้องที่เป็นแฟนคลับของเทพลูน้องก็ไม่อยากจะทำให้เทพลูเดือดร้อนใช่ไหม น้องเลยสงบปากสงบคำแล้วตั้งใจซ้อม ซึ่งเวลาน้องเห็นเทพลูน้องก็จะเอียงอายใช่ไหม ก็คือน้องอายุ 17 เองนะ อายุน้อยเลยแหละ อายเทพลูแม้ว่าเล่มหนึ่งจะไม่ได้เห็นชัดถึงความสัมพันธ์ แต่เทพลูก็ดีกับน้องมาก ซึ่งมาเล่ม2เนี่ยมันจะมีการพัฒนาความสัมพันธ์ที่ชัดเจนขึ้น เพราะน้องเจนหลงเนี่ยชอบเทพลูจนแฟนคลับดูออกเลย แม้กระทั่งแฟนคลับของเทพลูที่เป็นผู้หญิงก็ไม่ชอบนะคะ ก็เลยมาฟาดปากกับแฟนคลับน้อง แต่ผู้หญิงคนนั้นก็รู้นะคะว่าแฟนคลับด้อมน้องเนี่ยปากแซบขนาดไหน เจอทีไรก็ไม่อยากจะยุ่งด้วย แต่นางก็ยังเสนอหน้ามายุ่งอยู่ดีนะคะ และเจียนหลงเนี่ยเคยเจอเทพลู่ตอนน้องอายุ 13 ในร้านเกม เทพลู่ก็ไม่รู้หรอก แต่เทพลู่ดีกับน้องมาก แม้กระทั่งไม่รู้จักน้องยังเอาบัตรมาให้น้อง เอาขนมให้น้องกิน ทุกครั้งที่เทพลู่ลงสนาม น้องก็มักจะมาดูเทพลู่แข่ง นี่ก็คือคำอธิบายในเล่ม2นะคะ ว่าทำไม น้องชอบเทพลู่มากเพราะพี่ลู่ดีกับน้องมาก และเล่ม2เนี่ยความสัมพันธ์ชัดเจนขึ้นมาก ขนาดเพื่อนในทีมก็ยังอึ้งนะคะ ตอนที่พี่ลู่เนี่ยป้อนลูกอมให้น้อง เพราะน้องน้ำตาลในเลือดต่ำก็คือแข่งยังไงให้คนอื่นทั้งหอเห็นว่าเขาสวีทหวานกันมาก และความปากแซบของน้องเจียนหลงแถมสโมสรของน้องก็ดังมากนะคะ ก็เลยมีคนมาปล้นบ้านตอนน้องไม่อยู่ เพราะน้องออกไปข้างนอก ส่วนคนอื่นเขากลับบ้านในวันปีใหม่กันหมด พี่ลู่บอกว่ามีอะไรให้โทรหา พอลู่พี่ที่แสนดีมากเลยนะคะ แล้วมีคนมาปล้นบ้าน น้องเลยโทรหาผู้จัดการทีม ผู้จัดการทีมก็เลยส่งพี่ลู่มา พี่ลู่ก็พาไปนอนบ้านแหละ แล้วน้องเจนหลงเนี่ยอยู่บ้านเดิมมีแมวใช่ไหม เลี้ยงแมวจรจัดเป็นทาสแมว ที่แคมป์โดนงัด พอน้องไปหาแมวส้มให้อาหารมัน ทีนี้เนี่ยพี่ลู่ก็เลยขับรถพาน้องไปหาเจ้าแมวส้ม แล้วโทรบอกให้คลินิกมาดูแลมันให้ น้องเจนหลงจะได้ไม่เหนื่อย แวะมาหามัน มันก็จะมีโมเมนต์หนึ่งที่นัทชอบมากเลยก็คือตอนที่เจนหลงไปบ้านพี่ลู่ แล้วพี่แกมีหมูแคระก็ขโมยมันมาให้เจนหลงเล่น และเป็นปีใหม่ใช่ไหม น้องแกโพสต์ภาพแมวส้มหมูแคระของพี่ลู่กับอั่งเปาที่พี่ลู่ให้ลงเว่ยป๋อ แล้วพี่ลู่เนี่ยก็โพสต์ว่าปีนี้พร้อมกับมีภาพของน้องเจนหลงกำลังนวดหมูแคระพี่ลู่อยู่ ลงเว่ยป๋อต่อกันนะคะ จนคนในทีมเนี่ยก็ยังนึกว่าพี่แกเปิดตัวแฟนสาว แต่มันไม่ใช่แฟนสาวนะสิ คือเวลาพี่ลู่อยู่กับน้องมันอบอุ่นหัวใจจริงๆนะ แถมพี่แกยังสายเปย์เปย์หนักอีกต่างหาก ไหนจะอั่งเปาเป็นปึก ไหนจะเป็นของขวัญวันเกิด ไหนจะเงินเติมเกมอีก รองเท้า พี่ก็เปย์น้องจ้า คือพี่ลู่ดีกับน้องจนคนอ่านใจเจ็บมากเลย อิจฉาน้องที่พี่ลู่ดีกับน้องมาก แล้วน้องเจนหลงเนี่ยคลั่งรักพี่ลู่มาก ของตัวเองก็ไม่ค่อยซื้อนะคะ แต่น้องจะซื้อของให้พี่ลู่ รู้ว่าพี่ลู่เจ็บข้อมือ น้องก็จะซื้อที่นวดแขนให้ ก็ราคาแพงลิบแล้วนะคะ วันหนึ่งนะมันมีของมาส่ง คือน้องเจนหลงเนี่ยสั่งของมา เลยไม่อยากให้ใครรู้ แต่ว่ามันมีคนมาส่งของอีกเหมือนกัน แต่คนส่งส่งของเน่ามาให้ ไม่ใช่ร้านที่น้องเจนหลงไปสั่งที่นวดข้อมือมาให้นะคะ คือประมาณว่าถ้าเป็นคนดัง มันก็จะมีคนโรคจิต หรือคนที่เกลียด ส่งของประเภทนี้มาให้เพื่อกลั่นแกล้งหรืออะไรก็ตาม ซึ่งของที่ส่งมาให้ก็คือน้องเจนหลงเนี่ย พี่ลู่โมโหมาก ถามนิติบุคคลที่ดูห้องว่าที่ดูแลส่วนกลางว่าห้องก็แพงนะ แคมป์เนี่ยนิติบุคคลควรดูแลดีกว่านี้ไหม ทำไมมีของแบบนี้มาส่งได้ มาส่งถึงที่ต่างหาก น้องเจนหลงแบบนี้เนี่ยนานแล้วที่ไม่ได้เกิดขึ้นนะคะ แต่เกิดกับน้องเจนหลงที่นิติบุคคลก็กล้าพูดนะคะว่า เพราะพวกคุณดังก็เลยมีคนพยายามเข้าหา ก็พูดง่ายดี พี่ลู่ของขึ้นจ้า ด่านิติบุคคลเสียหมาเลยแหละ ทีนี้กับน้องเจนหลงเนี่ยตอนไปแข่งขันใช่ไหม มันมีมือดีจะมาแทงน้อง น้องก็เอากระเป๋ากันไว้ กาดก็มาจับทันนั่นแหละ แต่ก่อนกาดจะมาจับทันนะคะ พี่ลู่เนี่ยมาบังน้องแล้วก็ยังกอดน้องด้วย ไม่พอก็เลยถีบมือมีดเนี่ยทำมือมีดกระอักไปเลยนะคะ น้องเจนหลงเห็นมือมีดวิ่งเข้าใส่พี่ลู่นะคะ น้องเจนหลงด่าตั้งแต่นรกยันสวรรค์เลยค่ะ เห็นเลยว่าน้องเจนหลงเนี่ยนอกจากจะมีพรสวรรค์เรื่องการเล่นเกมการแข่งขัน น้องโมโหมาก ขนาดโดนพี่ลู่แบก น้องยังด่าจนเข้าไปในงาน แต่น้องไม่ดิ้นนะ พอรู้ว่าพี่ลู่เจ็บข้อมือ แต่พี่ลู่ก็ยังไง หมอห้ามแบกของหนัก แต่พี่ลู่บอกว่านายไม่หนัก จ้า เพราะคนคลั่งรัก น้องเจนหลงก็คลั่งรัก พี่ลู่ไม่น้อยกว่ากันเลย ก็สมกันดีนะคะ แต่น้องก็ยังเป็นเด็ก ท่องไว้ท่องไว้พี่ลู่ ซึ่งพี่ลู่เนี่ยกับน้องเจนหลง เลยโดนปรับคนละหมื่นจากสมาพันธ์นะคะ ข้อหาปากแซบและพี่ลู่โดนปรับ เพราะตัวมือมีดโดนจับแล้ว แต่พี่ก็ยังไปถีบซ้ำ แม้จะโดนวิจารณ์มาก แต่พี่ลู่ก็ไม่สนใจนะคะ ไม่ถึงกับโดนแบนแหละ พี่ก็ฟาดไม่ยั้งเหมือนกัน แล้วอีกตอนที่เห็นความสัมพันธ์ชัดเจนเลยก็คือ วันหนึ่ง เจ้าของทีมมาเยี่ยม เมาเลยนอนห้องพี่ลู่ พี่ลู่เลยต้องมานอนกับน้องเจนหลง และทีนี้น้องแกนอนดิ้นใช่ไหม นอนก็ทับพี่ พี่ก็มีอารมณ์คือแบบประมาณว่าถ้านายไม่เลิกทับฉันน่ะ ฉันจะทำว่าแต่จะทำอะไรก็ไม่ทราบนะคะ แต่รู้ว่าพี่ลู่คิดไม่ซื่อกับน้องแล้ว พี่ลู่ตอนเช้านะคะ พี่ลู่แกล้งเจ็บมือใช่ไหม เลยให้น้องนวดให้เป็นนักกายภาพประจำตัวพี่ลู่ ที่จริงพี่ลู่มีหมอและนักกายภาพประจำตัว แต่ไม่ใช้นะคะ มาใช้น้องเจนหลงผู้ซึ่งเซ็นสัญญาร่วมทีมระดับประเทศด้วยราคาสูงลิบ แล้วยังต้องมารับจ็อบเป็นหมอนวดให้พี่ลู่ ซึ่งคนอื่นก็รู้นะคะว่าพี่ลู่เนี่ยแกล้งน้อง พี่ลู่ดูแลน้องดีมาก แบบชนิดที่ว่าเพื่อนร่วมทีมก็ยังอึ้งไปเลย ซึ่งเล่มนี้นะคะ นอกจากเรื่องเกม ก็ยังมีความสัมพันธ์ที่พัฒนาจากแฟนคลับพี่ลู่ สู้เพื่อติ่งจนน้องเจนหลงเนี่ยได้มาร่วมทีมกับพี่ลู่ในฐานะเด็กที่มีพรสวรรค์และ คาดว่าเทพลู่จะปั้นน้องมาแทนตัวเองด้วย แถมมีซัมติงกันเบาๆแล้ว แถมน้องก็ยังเข้ามาด้วยการเซ็นสัญญาที่แพงลิบทั่วทั้งวงการอาชีพ e-sport ต่างจับตามองน้อง แล้วน้องก็ชอบพี่ลู่มาก และพี่ลู่ก็ชอบน้องมากเช่นกัน แต่พี่ลู่เป็นคนพูดน้อยนะคะ นัดชอบพี่ลู่นะคะ ตอนที่ว่าน้องว่าพี่ลู่ชอบไปดูคนอื่น stream เกม แล้วคนนั้นน่ะเขาเลียนแบบน้องทั้งหน้าตาทั้งสีผมทั้งอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีนี้พี่ก็เลยบอกว่า ถ้านายไม่ชอบ ฉันจะไม่เข้าไปดูคนอื่น stream อีก น้องเลยบอกว่าผมไม่ได้หมายความว่าแบบนั้น แบบนั้นหมายถึงไม่ได้หวงหรือหึงพี่ลู่ แต่พี่ลู่บอกน้องว่านายจะหมายความแบบนั้นก็ได้นะ คือมันกรี๊ดมากทุกคน พี่ลู่รุกน้องแรงมากจนน้องแก้มแดงใจเต้นแรงไปเลยค่ะ นอกจากเรื่องเกมก็มีความสัมพันธ์ของน้องเจียนหลงกับพี่ลู่นี่แหละ มันฟินมากจริงๆ ซึ่งเลิฟซีนไม่ทราบว่าจะมีขนาดไหนนะคะ แต่ว่า NC โคมนะคะ มีให้รู้ว่ามี ส่วนตัวนิยายก็ไม่เครียดค่ะ ใครชอบนิยาย feel good สายฮาตัวเอกปากแซบแบบนี้ สามารถไปตำกันได้ที่ช็อปแจ่มใสหรือทักไลน์ไปจีบพี่วายไปขอตำได้เลย ส่วนใครชอบคลิปของนัทก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้นัทด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
Tiada yang kurasa mencinta.